นี่คือร่องรอยการเจาะป่าใหม่นะครับ สภาพป่าทั่วไปยังสมบูรณ์รกทึบนะครับ ไม่มีร่องรอยการปลูกพืชผลเกษตรใดๆ แต่มีการเจาะขุดฝังท่อ PE นะครับท่อน้ำต่อเข้าไปในป่า ลักษณะนี้คือเตรียมที่จะเจาะช่องปลูกต้นไม้พืชผล เป็นหย่อมเป็นหย่อมกลางป่า และเดินน้ำไปเลี้ยง หลังจากต้นไม้เริ่มโตก็จะค่อยๆถางป่าด้านข้างออกไปทีละนิดทีละนิด แบบแทรกซึมนะครับ นี่คือร่องรอยนะร่องรอยแนวท่อที่ขุดฝังขึ้นมาจากร่องห้วยขึ้นมาเนินเขา สภาพป่าด้านข้างเป็นป่ารกทึบป่าธรรมชาติ ไม่มีการทำกินร่องรอยการทำกินแต่อย่างใด
ล่ำไปเนาะ
มันเดิน
ครับมันเล่นมดบอลเล่นเนี่ย
ต่อแล้วก็กระจายออกซ้ายขวาเลย
ครับ
ป่าไม้ถึงนั่น
ป่าไม้ครับอ๋อจะเนี่ยหน้าเห่า
เจ้าพิกัดยัง
ครับกำลังจะเปิดแท็กจับพิกัดครับ
อ้าว
ดูสภาพป่าโดยทั่วไปนะครับ เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ไม้ธรรมชาติ ไม่มีร่องรอยการทำกินไม่มีพืชผลการเกษตรใดๆนะแต่มีการเจาะช่องขึ้นไปเป็นแนวทางเดิน แต่ข้อเท็จจริงคือฝังท่อน้ำไว้ในใต้ดินนะครับ โดยมีการเจาะน้ำประปาน้ำบาดาลข้างล่าง แล้วต่อท่อขึ้นไปกลางเขา หลังจากนั้นก็แยกท่อออกไปกระจายไปทั่วพื้นที่ ลักษณะนี้คือการเตรียมการบุกรุก ด้วยการเจาะช่องไปปลูกต้นไม้เป็นจุดเป็นจุด พอหลังจากต้นไม้เริ่มโตก็จะค่อยๆถางขยายออกแบบแทรกซึมนะครับ นี่คือลักษณะการบุกรุกใหม่ เป็นแท้งน้ำนะฮะเป็นแท้งน้ำเอาแท้งน้ำขึ้นมาฝังไว้ตรงนี้ ซึ่งด้านล่างก็จะมีการเจาะน้ำบาดาลน้ำใต้ดินนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแท้งน้ำและมีการเดินท่อฝังเข้าไปในดินขึ้นไปยังสันเขา ด้านนี้และด้านนี้ด้วย ซึ่งสภาพโดยทั่วไปตอนนี้ยังไม่มีการทำกิน มีแต่ปลูกต้นทุเรียนลองกองตามร่องห้วยเล็กๆ แต่ตอนนี้คือลักษณะเหมือนเตรียมจะขยายพื้นที่ขึ้นเขาไปนะ แล้วเมื่อกี้เดินไปด้านโน้นก็หลายสิบเมตร ด้านนี้ก็ขึ้นไปอีก คือลักษณะจะเจาะเป็นช่องเข้าไปปลูกต้นไม้แล้วก็ใช้ระบบน้ำเข้าไปดูแล หลังจากต้นไม้โตก็ขยายพื้นที่ด้านข้างออก เป็นการบุกรุกป่าแบบแทรกซึม
เป็นสนามป่าธรรมชาติเลยนะครับ มีร่องรอยร่องทางเดินนิดหน่อย ระบบน้ำ ทำเป็นจุดๆ นี่ครับนี่ต้นลองกอง
แข็งนะครับแข็งนาน
น้ำจาก น้ำประปาไปเหรอ เนี่ยมันเอาน้ำที่ไหนมาพักนะ ไอ้นี่มันใช่สูบก็ เดี๋ยวนี้สูบแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ แต่มันพักน้ำนี่นะ
พักน้ำน้ำดัน น้ำได้ตาม
เนี่ยมันต่อเข้าอยู่นี่น้ำม้อยเลย
นี่ครับต้นทุเรียนนะครับ เดี๋ยวดูครับ อันนี้ติดกับถนนหมายเลขอะไรนะครับ หมายเลข11นะ
มันเหมือนกับต้นไม้อยู่เหมือนนะ
ต้นไม้บอนนะครับ ปลูกเพื่อให้มันดูว่าเป็นพื้นที่ทำกินมานานแล้ว
เจ้าหน้าที่มาตัวเดียวโอ้โหต้นไงแล้วฮะ ที่ไหนได้ ปลูกก็เหมือนอะไร
เลือกมันมาบ่เหมือนน่ะ
จะยอดเหมือนนะคิวแก๊กเลย
ใช่ไหม ไม่ใช่สลากเราจะลองไม่รู้
ปลูกใหม่นะครับ
แล้วก็ สายยาง มีสายน้ำระบาย
ต่อทุกจุดเลยนี่
อันนี้คือ
นี่เอามาใหม่
อันนี้ขอ
ใหม่แน่นอน
หยดน้ำ
จุดน้ำแล้วก็
มันมีจุ่มยางเนี่ย
ยาง ลักษณะการปลูกไม้พอดินนะครับ นี่ครับมีทุกจุดเลย นี่ปลูกใหม่
ปลูกไหนแล้วก็มีน้ำหยดนะครับ
เนี่ยบรรยายตัวบอกเลยว่า ต้นอะไรเนี่ยทุเรียนแหละ
มีสายน้ำหยดทุกจุดนะครับ
ต้นนี้
โอ้ก็กล้วยหมูนี่ครับเอามาลงใหม่หมดเลยนี่ ระบบน้ำหยดตะวานี่ครับ นี่
ต้นกล้วยนะครับ
ถ่ายภาพนิ่งไว้สิ
นี่ผมจับเลยนี่
ต้นกล้วยเหล่านี้ก็ยังมีระบบน้ำหยดนะครับ
โอ้หลายไร่นะเนี่ย สองข้างนี่หลายไร่แล้ว
แม้แต่ต้นกล้วยนะครับ ก็ยังมีระบบน้ำหยดอยู่ทุกต้น
อันนี้ก็ปลูกใหม่นะครับ
นี่ต้นทุเรียนปลูกใหม่ๆก็มีระบบน้ำหยด
เจ้าของแบบนี้
ต้นทุเรียน ใช้การงบลงทุนค่อนข้างจะสูงนะครับ ทั้งระบบโซลาร์เซลล์เปิดน้ำทั้งวัน แล้วเหล่าต้นทุเรียนพวกนี้ก็จะเป็นต้นที่นำมาปลูกใหม่ๆมันมีการเจาะร่องขึ้นไปข้างบน
เป็นลักษณะการบุกรุกป่าของที่นี่ ดูต้นทุเรียนแต่ละต้นที่มาปลูก เพิ่งมาปลูกใหม่แต่ใช้ก้าที่ขนาด มีความสูงมากแล้ว ด้วยการเจาะช่องป่าไปทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วปลูกลงไปใช้ระบบน้ำเข้ามาเลี้ยง หลังจากต้นไม้ ตั้งตัวแล้ว อยู่ได้แล้ววงรอบรอบๆต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้สามารถได้รับแสง เป็นการรุกป่าแบบแทรกซึมนะครับและดูสภาพป่าทั่วไปด้านข้าง ที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดจับกุมเมื่อไหร่ก็จะอ้างว่า เป็นที่ทำกิน ที่ได้รับมรดกตกทอดทำมาแต่รุ่นปู่ย่าตายาย แต่อยากจะให้ท่านดูนะครับว่าปู่ย่าตายายได้ทำอะไรไว้ไหมเป็นป่าทึบนะครับ เป็นการบุกรุกใหม่แต่ไปอ้างปู่ย่าตายายนะ นี่ลักษณะการเจาะช่องเข้ามาปลูกใหม่นะเนี่ยถาง ใหม่ๆเลยแล้วเจาะช่องปลูกต้นกล้วย แล้วก็เดินระบบน้ำ นะครับก็ถือว่ามีทุนพอสมควร แล้วนี่ก็คงจะเป็นกล้วยที่ปลูกตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับ
ประชดเก่งยิ่งไป
ฮะ พื้นที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับอยู่ ตรงข้ามเยื้องๆกับ อบต.บ้านด่านนาขามนะครับฝั่งถนนฟากโน้นจะเป็น สำนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านด่านนาขาม นะตรงข้ามเยื้องๆมาก็จะเป็นที่เกิดเหตุที่บุกรุกป่าตรงนี้ ลักษณะของ คนที่เข้ามาบุกรุกน่าจะคนมีฐานะพอสมควรนะฮะมีการ ใช้โซลาร์เซลล์ ดึงไฟจากโซลาร์เซลล์เข้ามาสู่ระบบ สูบน้ำเครื่องสูบน้ำและตรงนี้ก็มีกล้องวงจรปิด นะครับมีกล้องวงจรปิดคอยตรวจสอบตรงนี้ด้วย ก็อย่างที่กล่าว สภาพป่าทั่วไปนะตรงนี้ก็ยังมีต้นสัก ที่เติบโตอยู่นะครับเป็นต้นสักดั้งเดิมที่เป็นสวนป่า มีการลุกใหม่เจตนาลุกใหม่ชัดเจนนะ